เวลาที่เราใช้ตัวดูดเนี่ยดูดยังไงไม่ให้น็อตบานนะครับ ก็ ตัวดูดเนี่ยมันจะมีปลายแหลมๆแบบนี้ใช่ไหมครับเราก็หา น็อตนะครับ มาวางไว้ลักษณะแบบนี้เพื่อไม่ให้ปลายแหลมตัวเนี้ยมันจะไปบาน น็อต เกลียวตัวในให้มันบานออกนะครับเราก็ใช้น็อตรองไว้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่อยู่แล้วก็ทาจาระบีนะครับ นี่ทาจาระบีไว้มันจะน็อตมันจะล็อก อย่างนี้เลยนะครับแล้วเวลาที่เรา ขันดันเข้าไปเนี่ย หัวไอ้เกลียวตัวนี้มันจะไม่บานนะครับ เราก็ใส่น็อตตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็เนี่ยใช้ ฉีดแล้วเราก็ จะใส่ตัวนี้เข้าไป ไอ้ปลายน็อตปลายตัวนี้มันจะไปบานนะครับ บานเกลียวให้มันเสียนะครับ ปกติแล้วเราก็จะใช้ตัวนี้หรือว่าอีกอย่างหนึ่งเราสามารถตัดตัวนี้ออกไปเลยนะครับตัดแกนตัวนี้ออกไปเลยก็ได้นะครับ ถ้าไม่อยากให้ มันไปโดนนะครับ ไปโดน เกลียว นะครับถ้าเกลียวมันเสียปุ๊บเนี่ยมันจะขันน็อตไม่เข้านะครับ เอาละเดี๋ยวเราก็จะมาขันกันเลย ตรงนี้ผมได้ต่อเป็นหัวน็อตไว้แล้วนะครับเพื่อสะดวกในการใช้บล็อกนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา ถ้าเกิดว่าตอนแรกมันเป็นลักษณะแบบเราใช้ค้อนตีอ่ะ มันจะทำให้เพลาโคตรในเพลาเข้าอย่างโคตรได้นะครับเราใช้บล็อกลม ยิงดีกว่านะใช้บล็อกลมยิง เอาละเราก็จะยิงเลย ออกแล้วนะครับ ของคันนี้ดีหน่อย คือว่า มันไม่ได้แน่นมากนะครับ ถ้าคันนี้มันแน่นมากเนี่ยมันจะเอาออกยากเหมือนกัน ถ้าคันที่แน่นมากเนี่ยบางทีมันก็เอาไม่ออกนะครับก็ ต้อง ใช้แรงนิดนึงนะครับ แต่ของคันนี้ก็คือว่ามันก็ไม่แน่นมากนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะคลายน็อตนะครับน็อตมันไม่เสียนะครับ เกลียวมันจะไม่เสีย ถ้าเราเอาน็อตเนี่ยมารองไว้อีกชั้นหนึ่งเกลียวมันจะไม่เสียนะครับ ให้เราหาน็อตมารองไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อไม่ให้ เกลียวตัวนี้มันเสียเนี่ยผมก็จะใช้วิธีการนี้นะครับเพื่อนลองเอาวิธีการนี้ไปใช้ดู นี่ออกมาแล้วนะครับของคันนี้ถือว่าออกง่ายอยู่นะครับ บางคันเนี่ยแน่นมากนะครับเอาไม่ออกนะครับ เดี๋ยวเรามา เอาน็อตตัวนี้ออกนะครับน็อตตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับเวลาที่เราจะเอาออกเนี่ยมันออกยากนะครับให้เราใช้ ไขควงตอกนะครับ PH3 นะครับมันจะเป็นดอกหัวมนๆนะครับ แต่ว่าเวลาใช้งานเนี่ยเราต้องเลือกเอาดอกที่สภาพดีนะครับถ้าดอกที่มันสภาพไม่ดีหัวเยินไม่ต้องเอามานะครับเพราะว่ามันจะทำให้สกรูเราเสียนะครับ ก่อนที่เราจะตอกเราก็ ใช้เหล็กส่งนะครับย้ำไปที่หัวนะครับ ให้หัวมันเรียบๆนะครับแล้วเราก็ใช้ตัวนี้ตอกเข้าไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามีดอก เบอร์เล็กนะครับอันนี้จะเป็น PH2 PH2 เนี่ยมันจะเล็กกว่านะครับมันจะใส่ไม่ได้นะครับเราไม่ต้องเอามานะครับเพราะว่ามันจะทำให้หัวรูดนะครับ ใช้ PH3 นะครับ ตอกย้ำเข้าไปแบบนี้นะครับให้มันกระชับนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ไขควงตอกนะครับ ต่อไปกับไขควงตอกนะครับเราจะหมุนไปที่ตำแหน่ง ตอกออกนะครับมันจะมี2ระดับคือตำแหน่งตอกเข้าแล้วก็ตอกออก เราปรับไปที่ตำแหน่ง ในการตอกออกนะครับ เอาละเราก็จับให้แน่นแล้วเราก็ตอกเบาๆนะครับตอกไม่ต้องแรงมากนะครับ นี่ออกแล้วนะครับ ของคันนี้ถือว่าไม่แน่นมากเท่าไหร่นะครับ อันนี้ถือว่าไม่แน่นมากเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่าคันที่แน่นเนี่ยมันจะตอกไม่ค่อยออกนะครับต้องใช้แรงนิดนึงนะครับแต่ว่าประเด็นสำคัญคือเราต้องมีหัวไขควงที่สภาพดีนะครับดอก PH3 หัวสภาพดีถ้าหัวไม่ดีไม่ต้องเอามาใช้นะครับ กรณีที่มันไม่ออกจริงๆนะครับ ให้เราใช้ เชื่อมนะครับถ้าหัวตรงนี้มันรูดหมดแล้วเราก็เชื่อมออกก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะเสียเวลานิดนึง หลักๆแล้วเราก็จะใช้วิธีการแบบนี้นะครับมันก็จะง่ายนะครับต่อไปเราก็จะหมุนจานไฟตัวนี้ ฝาครอบจานตัวนี้ขยับมาทางซ้ายนิดนึงนะครับ ขยับมานิดนึง ครับแล้วเราก็หาอะไรเกี่ยวนะครับเกี่ยวออกมานะครับเราได้แบบนี้แล้วเราก็จะเกี่ยวออกได้นะครับ นี่เกี่ยวข้างบนเราเกี่ยวข้างล่างก็ได้นะครับข้างบนก็ได้ นะครับแล้วก็กระแทกออกมานะครับ กิมล็อก ได้แบบนี้แล้วเราก็จะ เอากิมล็อกหนีบนะครับ เสร็จแล้วก็หา นี่เลยที่งัดยางนะครับที่งัดยาง งัด ถอยมาอีกนิดนึงถอยมานิดนึง เราใส่ แล้วก็เอาที่งัดยางนะครับงัด หนึ่งสองสามงัด ไม่ออกนะครับ แล้วก็มางัดข้างล่างอีก โอเคออกมาแล้ว ต้องใช้แรงนิดนึง <laughs> เรียบร้อย ตรงนี้มันจะมีโอลิงนะครับโอลิงอันน้อยๆนะครับตรงนี้เราก็ทา จาระบีนะครับทาจาระบี แล้วก็แปะไว้ถ้าเราไม่ทาจาระบีมันจะหลุดได้นะครับ เอาจาระบี เนี่ยผมจะใช้จาระบีทานะครับ ทาแล้วมันจะอยู่ถ้าเราไม่ทาเนี่ยมันจะหลุดนะครับ เราก็แปะลงไปตรงนี้ มันจะเป็นรูน็อตนะครับ รูน็อต นี่เสร็จแล้วเราก็เอาตัวนี้ประกบเข้าไป ไอ้ตรงที่เป็นเดือยเนี่ยอยู่ด้านบนนะครับตรงที่เป็นเดือยอยู่ด้านบน ประกบเข้าไปแบบนี้นะครับ หยดน้ำมันตรงนี้นิดนึง ตรงนี้เราทาจาระบีแล้วนะครับนี่แกนตรงนี้เราทาแล้วแต่ว่าเพื่อความมั่นใจนะครับ เราก็จะทากาวทีบอล ทากาวบอลตรงลูกยางซีโนลิงตรงนี้นะครับ ถามว่าควรทาไหมก็ควรทาอยู่นะครับเพราะว่า ตรงยางตัวนี้บางทีมันก็ ถ้าเราไม่ทาเนี่ยบางทีมันก็รั่วได้นะครับน้ำมันใช้ไปนานๆแล้ว ซีลตัวเนี้ยมันจะแข็งกรอบแล้วก็มันก็จะรั่ว แล้วก็ทากาวไว้มันก็ป้องกันได้ระดับหนึ่ง ใช้กาวบอลนะครับ กาวบอล ทาเยอะๆเลย นี่ เสร็จแล้วเราก็ประกบเข้าไป แล้วก็เล็งไว้นะครับ ให้รูให้ตรงนะครับ เล็งรูให้ตรงแล้วกัน ขยับขยับแล้วก็เล็งรูให้ตรงนะครับ เราจะใส่น็อตเข้าไปก่อน แต่ว่าเรายังไม่ได้ขันแน่นนะครับ ใส่น็อตให้ตรงเฉย ใส่น็อตประคองไว้ เดี๋ยวเราจะใช้ค้อนทุบเข้าไป ทีนี้เราก็ตอกได้นะ ใช้ค้อนตอกเข้าไป เราใส่น็อตนำศูนย์ไว้ก่อน ถ้าเราไม่ใส่น็อตเดี๋ยวมันจะรูมันจะไม่ตรงนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นน็อตของ PH3 แล้วก็ใช้ ไขควงดอก PH3 นะครับ มันจะใส่ได้พอดี ทีนี้เราก็จะตอกแล้วนะครับ ผมก็จะตอกย้ำให้มันแน่นอีกที พอ โอเค แค่นี้พอนะครับ เห็นไหมครับ นี่เยิ้มเลยนะครับ แบบนี้มันไม่รั่วแน่นอนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ใส่จานไฟ ใส่จานไฟ เคาะนิดนึง แล้วก็ใส่น็อตนะครับ อันนี้เราก็จะใช้บล็อกลมยิงนะครับ ยิงแค่พอประมาณพอไม่ต้องตึงมากนะครับ เพราะว่ายังไงมันก็ไม่หลุดนะครับ ถ้าเราขันแน่นเกินไปเวลาที่เราถอดเนี่ยมันถอดยากนะครับ โอเคพอ